Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
ชว โอ้ยคิดถึงโคนันจริงๆนะฮะ ดูภาพนี้แล้วนะฮะ สวัสดีกันครับท่านผู้ชมล่ามไปเกมนะฮะ กับผมล่ามนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหมวดขึ้นเธอนะฮะ วันนี้ก็ขอโซโล่กันหน่อยแล้วนะฮะ กับ part ที่2การโซโล่นะครับผม เอานะฮะ จะมีความมันขนาดไหนก็มารับชมกันเลยนะครับแบบแรก I believe I can fly ก็กลับมาแล้วฮะกับผมล่ามไปเกมฮะกับ Dark Mode นะฮะ วันนี้นะครับผมมาแนะนำ Dark Mode กันเลยนะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับ เราจะเป็นตัวละครที่น่ารักมากฮะ ดูตัวละครละสิในแน่นและหัวโตๆกลมๆใสๆแน่นอนแล้วครับ กลมๆอย่างนี้เป็นไม่ได้นอกจาก Dark Mode นะฮะ โหมดคนแคระที่คาดโลกนะครับผมนะฮะ เล็กซ่าก็ซ่าได้นะครับผม โหมดนี้แตกต่างจากคอนเทนเนอร์กันนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งความเหมือนของคอนเทนเนอร์เนี่ยก็คือจับไปเฉลยเหมือนกันเลยเหมือนกับเด็กแคระมาสู้กันนะฮะ ซึ่งความแตกต่างของด่านนี้นะครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ สังเกตกันได้เลยนะครับผมนะฮะวิ่งดูเลยนี่ นะฮะตัวละครเราจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วครับ นอกจากนี้ครับ damage ของการโจมตีฮะ จะเบาลงหรือแรงขึ้นครับ ดูแล้ว ผมท่าทางน่าจะแรงน่าจะเบานะฮะ การโจมตีจะเบาลงนะฮะ แต่ว่า damage การป้องกันของเราเนี่ย จะน้อยมากครับ คือ defense เราเนี่ย แค่จะเหลือครึ่งเดียวเลยทีเดียวนะครับผม และการตก การโจมตี การป้องกัน skill ไม่ใช่หรอกกันนะฮะเป็นว่าการป้องกันกับการตกเนี่ยลดไปพรวดพลาดเลยทีเดียวนะครับผม จะว่ากันก็ได้นะฮะ แต่ skill เราครับ ข้อดีครับ เร็วขึ้นนะฮะ แค่ 0.5 ครับ ก็ถือว่าเร็วขึ้นใช่ไหมฮะนะฮะ นะครับผม ก็ มันก็เหมือนคอนเทนเนอร์หมดนะครับ ก็แค่เราตัวเล็กลงแล้วก็ skill ชาร์จเร็วขึ้นแล้วก็ หมดเหมือนกับว่าความป้องกันอ่ะหมดเร็วนะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับ หมวดดัฟนะฮะ คือหมวดคนแคระนั่นเอง ก็จะมาเหมือนเดิมครับภาคสดนะครับผมน่าจะไหมอ้าวไม่เตะไม่โดนอีกโอ้ยกำ โอ้ย เนี่ยดูไปดูมาก็น่ารักกันนะเนี่ยไอ้มาเฟียผมเบื่อมันมาตุยหน้าตุยหลังเลย ให้สัญลักษณ์กันหน่อยสิจับโค้ดอะไรไม่โดน ยิงแม่ง โอ้ย โอ้ยจะตกแล้วตกแล้วตก damage ลดลงนะเว้ยลงโคตรค่านะ HP อ่ะ วิ่งหลังเว้ยลันหนีแม่งเลยอ่ะตรงนู้นเป็นไงกันบ้างอ้าวเสร็จเป็นหนึ่งแล้ว ถึงเราจะมีแต่เราก็มีศักดิ์ศรีนักสู้ยิงแม่งไม่โดนเอาไง เอาไงเอาไงเอาไงยิงแม่งสิยิงแม่งเอาไงต่อต่อย บอกว่าพิฆาตโลกไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย ไงดีไงดี ไงดีไงดี ชักวันตายยิงแม่งสิพี่น่าโดนด้วยเว้ย ไม่ตั้งใจโดนนะยิงขู่ๆไปนะฮะอุ้ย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 น้ำแข็งน้ำแข็ง เลือดจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้วเลือดมันจะหมดแล้ว เอาไงเอาไงตายละ เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงนี่นี่นี่ไม่โดน สติพิทักษ์โลกนี่ไงล่ะยิงแม่ง ไปมา คิวไปนะครับผม ก็เป็นว่าตาแรกผมชนะไปนะครับนะฮะ เดี๋ยวพอเทนเนอร์เลยเห็นไหมฮะ ก็จับมาเฉลยนะฮะก็มีแค่นี้ฮะ ไม่มากก็ขอ spoil ให้จบนะ ตานี้กันเลยนะฮะผม รอบที่สองนะฮะ รอบนี้เป็นไงบ้างครับรอบที่แล้วผมชนะไปรอบนี้ผมต้องชนะแน่นอน ไม่ชนะไงดีวะ เอาเป็นว่าไม่ชนะนี่ผมก็ เอาปี๊บมาคุมหัว อ่ะเป็นว่าถ้าเกิดผมไม่ชนะเนี่ย ตานี้นะ ผมจะ ไงดีวะ แก้มือแล้วกัน <laughs> แก้มือไปรอบที่สามนะครับผมนะฮะ แน่นอนแล้วผมต้องชนะแน่ครับพระเอกไม่มีวันตายนะครับอ้าวโง่ตกตายเอง โอ้ย แต่รู้สึกว่าผมจะเอาการตกไว้เยอะกันนะเนี่ย ยิงดิโอ้ยมันมีกระสุนหมดโอ้ยเอาแล้วโอ้ยตกแล้วโอ้ยตกตลอดเลย โอ้ย เตะขึ้นฟ้า เอ้ามันไงต่อไงต่อ โอ้ยเห่าเห่าอย่าตกอย่าตกตกตกอีกแล้วโอ้ย พระเอกมีวันตายแต่ตายด้วยฝีมือกัน ตกน้ำตายนะฮะ อ้าวทีมเรารู้สึกจะแพ้แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมสัญญากับผู้ชมไว้ว่าไงนะผมลืมแล้ว ผมรู้สึกว่าจะบอกว่าจะแก้มือใช่ไหม อ้าวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเอาไงเอาไงเหลือคนเดียวแล้วเอาไงดีไงดีเอาโอ้มันเอาขึ้นสูงเลยตกไงต่อไงต่อเพื่อนสู้เขาสู้เขาเมื่อกี้คิงทำไม่ได้วะตกแล้ว เมื่อกี้ผมบอกผู้ชมว่าไงนะฮะ บอกว่าจะแก้รอบมือใช่ไหมฮะ ครับผมครับผมจะชนะให้ดูครับตานี้ครับตานี้ครับผมจะหยุดแก้ของสูงแค่หนึ่งนะฮะ จะคอยดูกันว่าผมจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะก็ดูกันเลยนะครับผม เอาแล้ววิ่ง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 ไม่ได้วิ่งเดินตอนเนี้ย <laughs> ฮะการเดินนะครับจะทำให้ skill เราชาร์จเร็วขึ้นนะครับบอกก่อนเผื่อใครไม่รู้นะฮะ เล็งดีๆแล้วยิงไม่ได้ให้โดนเลยยิงแม่งยิงแม่งไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เสียวหน้าเอ้ย ฮะฮะนี่สติพิทักษ์โลก มันปั่นแล้วมันปั่น เอาแล้วตอนนี้ ไงดีไงดีต่อยเตะเตะดิไม่โดนอุ้ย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 ตกแล้วโอ้ย ไอ้นี่ทำผมตกบ่อยจังเลยไอ้ทวนเนี่ยเดะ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  โดดข้ามหรอ ยิงแม่งสิยิงแม่งยิงแม่งเลย มันตกไปแล้วนะครับผม จะไหมนั่นจะไหมใครมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ช่างมันเถอะนะฮะ ไงดีมันมาโอเดสทรอยเออร์ตัวยิงทำลายล้างเลยเนี่ย ไงต่อดิมาแล้วเสาวิฆาตโลกมาเอาไง จับโคตรร้ายไม่โดนมันเหมือนติดบั๊กนะฮะ เอาท่าปันทวนท่าปันเตะกันตีนไม่ได้โดนเอายิงแม่งดิ นั่นนะฮะผม ไม่เลย นะครับเลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว ยิงแม่ง ยิงเลยยิงเข้าไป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  ยิงเข้าไปกระสุนหมดแล้วนะฮะอ้าว เสือกตาย โอ้มีใครตายครับเนี่ย ขอโดของหน่อยอ้าว อาพอจากคันน้ำแข็งนะฮะตั้งชื่อได้เท่จริงแล้วเรา ไงต่อ เอามันยิงโอ้ยให้เห็นหน้าชมหน้าฉันสิได้ บังอาจมาเห็นชมหน้าฉันรู้ไหมจะเป็นยังไงเจ้าต้องตาย กูตาย แต่ตอนนี้3-2เรามีสิทธิ์ชนะนะฮะเอาแล้วตอนนี้ดูเดือดมากครับเอาทีมเราเลือดหมดไปคนหนึ่งแล้วเอาไงดีเอาไงดีมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วเอาโอ้ยหักไม่ทันแล้วตอนนี้ ช่วยเราเพื่อนโอ้ยเจ็บมากต่อยเฉลย อุ้ยนี่แน่หมัดหมัดหมัดทุกคนลุงมันเราชนะแน่ถ้าลุงมันเอ้าเรายิงไม่โดน อ้าวเอาไงเอาไงไอ้เฉลยเอาเฉลยเฉลยมันต่อยอ้าวผมแพ้เฉลยเนี่ยนะ ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับอ้าวเฮ้ยอย่าแพ้นะเว้ยตานี้กูสัญญาผู้ชมว่าไงเฮ้ยอย่า อ้าววันนี้สตาร์อยู่กับผมแล้วสตาร์อยู่กับผมแล้วเอาไงเอาไงโอ้ยมันเอาจังเลยจังเลยจังเลยเอาไงโอ้โหเพื่อนเราไปช่วยเพื่อนกันต่อยแม่งโอเคโอ้โหตอนนี้ขามาทันแล้วโอ้โหมันสดมากเดือดเดือดเดือดมากครับเอาไงมันเอาแล้วโอ้ยชนะเว้ยโอ้ย ลุ้นแทบตายครับผมนี่คนเล่นเองแทบหัวใจวายนะฮะ นะฮะจะจุดไหมนะฮะจะจุดไหม นะครับผม โอ้ยอะไรเนี่ย แถวบ้านนะฮะตอนนี้ปวกกินบ้านนะฮะ แมงเม่านะ โอ้ย นะฮะก็แมงเม่าเป็นอุปสรรคต่อการ เล่นเกมของผมนะฮะ รอบสุดท้ายแล้วครับทำเพื่อผู้ชมกูสู้เต็มที่ตามตายเดิมยิงแม่งสิ <laughs> ไอ้บอลมันมีอะไรดีวะน่าจะยิงเนี่ย ตัวที่สองอะ อ้าว เอาไงไม่โดน เอาไงเอาไงโอ้โห ผมมาสังเกตดีๆฮะปืนนี่ใหญ่กว่าตัวอีกนะเนี่ย น่ารักอ่ะโอเคนะครับผม อ้าวแล้ว ยิงแม่งกลาดยังไม่รู้เลย ยิงไม่ก่อนนะครับน่าจะจุดนี้ยิงแม่งครับ น่าจะจุดนี้น่าจะจุดนี้อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเอาไงเอาไงจังไรจังไร โอ้ยหลบมาตั้งหลักก่อนฮะ กลับหลังมา39เดี๋ยวถูดยิงแม่งเลย <laughs> สะใจเว้ยต่อยต่อยเตะแม่งเอาไงเอาไงยิงแม่งสิ ยิงเอาเพื่อนเราตายแล้วเอาแล้วเพื่อนเราตายไปแล้วยิงแม่ง โดนเลยเว้ยเอาไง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  นี่เสาพิฆาตโลกอ้าวจะเวียงตก เฮ้ยเพื่อนเราก็จะตายคนหนึ่งแล้ว เตะแม่ง โอ้ยหมาหมูลุกแม่งโอ้ เอาแล้วเอาแล้วน่าจุดตรงนี้น่าจุดตรงนี้นะฮะน่าจุดตรงนี้ เอาไงเอาไง รู้สึกตอนนี้ กำมือของชัยชนะเนี่ยรู้สึกอยู่ที่เราแล้วฮะ ถึงแม้เราจะเหลือ3คน แต่เราก็ยังสู้นะครับ แต่ว่าเรื่องของพวกมันเนี่ยจะหมดตัวอยู่แล้วฮะอ้าวเรียบร้อยมีคนเป็นไปแล้วเพื่อนเป็นค้อนแล้วช่วยตีมันตกได้ไหมเรายังไม่โดนเลยไหมเนี่ย มีค้อนจริงด้วยครับเนี่ย เอาไงเอาไงเตะโฮมรันโอ้ยเยี่ยมDestroyer นี่อีกแล้ว ลุกขึ้นมาทำไงเพื่อนเราเป็นอีกแล้วเหรอ อ้าวนะฮะมีคนช่วยแล้วนะฮะผม เอาไงเอาไง นี่ทิ้งศักดิ์ศรีกลายเป็นลูกผู้ชายแล้วกู ยิงแม่ง <laughs> อะไรเมื่อกี้อะไรมาเนี่ย ยิงยิงยิงแม่งยิงแม่ง ยิงก็ อุ้ยเอาไงดีไงดีไงดี เอาไงเอาไงเวนี้ปล่อยสกุล่า เอาไงยิงแม่งมีคนเอาแล้วเอาแล้วมันเหลือคนเดียวแล้ว มันเปิดสเต็ปเบสทอยแล้วครับการยิงแบบคอมโบที่ไม่ใช่สุ่มนะฮะจนกว่าพลังมันจะหมดนะฮะผมมีวิธีการหลบฮะหน้างั้นเหรอ เอาละฝักรถอะรถวิสัยผมเลื่อนเหลือนิดเดียวแล้ว ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมวิ่งไป ยกปืนออกมายิงแม่ง ไม่โดนยิงแม่งไม่โดนนะ ไม่กระสุนหมดแต่ยังเหลือด้าม เอาแล้ว มันบินมาไงต่อ มันมาไงต่อเนี่ย เพื่อนเราโดนเดสทอย ยิงแม่งสิครูนี่เปิดช่วย อ่ะยิงติดเสา เอาไงไงไง ชนะเว้ยโอ้ยชนะแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำสูตรให้ฟังนะครับแล้วค่อยเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ ข้าคือผู้บินมาจากเนเวอร์แลนด์นะฮะกลับมาแล้วฮะกับผมด้ามในเกมนะฮะจะมาสรุปเกี่ยวกับ Dark Mode ให้ฟังนะฮะ Dark Mode เนี่ยครับมีความแตกต่างกับฟอร์เซเนอร์ครับซึ่งแตกต่างกับที่ว่าเราเป็นตัวละครน่ารักกว่านะครับเอาเป็นว่าเมื่อเราเป็นคนแค้นแล้วนะฮะ ทุกอย่างของเราครับจะลดลงนะครับยกเว้น skill นะฮะ skill จะชาร์จเร็วขึ้นนะฮะผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยแหละนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โดดลงไปเลย